สวัสดีครับวันนี้ผมจะมามินิรีวิวเจ้า Multimeter ตัวนี้ครับ Multimeter ตัวนี้เนี่ยมีราคาไม่แพงนะครับขายอยู่ตาม Shopee Lazada นะฮะราคาไม่ถึง100แหละซึ่งผมเองก็ซื้อมาใช้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเห็นใครรีวิว Multimeter ตัวนี้ด้วย มันเป็นตัวไม่แพงของจีนแดงนะฮะตัวธรรมดาทั่วไปเลยมาลองดูกันครับว่ามันใช้งานยังไงบ้างแกะกล่องออกมามันก็มีประมาณนี้นะครับพอดีว่าผมใช้งานมาพักหนึ่งแล้วหน้าตามันเป็นประมาณนี้นะครับข้างหลังมันจะมีน็อต2ตัวเราจะต้องไขน็อตตรงนี้ออกเพื่อใส่ฐานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าฐานข้างในเป็นยังไงกันครับผมก็ทำการไขน็อต2ตัวนี้ออกมาจากรูด้านหลัง2รูนี้แล้วนะครับพอแกะออกมา ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้แล้วตัวฐานที่ใช้ก็เป็นฐาน9โวลต์นะฮะซึ่งก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะฮะฐาน9โวลต์โดยที่ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นฝาแบบนี้เนาะ เราก็แค่ เอาสิ่งที่มันอยู่ตรงข้ามกันให้มันประกบกันแค่นั้นเองฮะเห็นไหมฮะ รูใหญ่ รูใหญ่คู่กับรูเล็กรูใหญ่คู่กับรูเล็ก ประกบปุ๊บแล้วกดลงไปนิดนึง เพียงเท่านี้ก็ใช้ได้นะครับเราก็วางให้มันตรงร่องไป โอเคฮะพอประกบเรียบร้อย เราก็เอาฝาปิด ครับผมก็ทำการไขน็อตเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาลองดูกันว่ามันวัดค่าอะไรได้บ้างหลักๆก็มี DCV ACV DC AC ค่าโอห์มนะฮะ แล้วก็ค่าอื่นๆอีกมากมายซึ่งผมเองก็บอกตามตรงว่าผมอะตั้งแต่ได้มาผมใช้วัดอยู่ค่าเดียวเองก็คือค่าโอห์มถ้าท่านผู้ชมเคยได้ดูคลิปที่ผมทำไว้บ้างนะครับจะเห็นว่าผมเคยเอา Multimeter ตัวนี้เอาไปวัดค่าโอห์มของไมโครโฟน Shure SM58 นะฮะว่ามันเป็นของแท้หรือเปล่าค่าโอห์มมันเท่าไหร่ส่วนวิธีการใช้งานคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเอาหัวสีดำเสียบช่องคอม เอาหัวสีแดง เสียบช่องนี้ ช่องกลางนะฮะป้าบ เสียบเสร็จปุ๊บปกติที่ผมใช้นะผมจะบิดตรงนี้มาที่ค่าโอห์ม 2,000 โดยปกติผมใช้ วัดค่าโอห์มไมโครโฟนนะฮะ อันนี้เป็นหัว voice วัดที่หัว voice ไมโครโฟนนะฮะอันนี้คือ voice Shure Beta 58A เป็นของปลอมนะฮะเป็นของเทียบมาลองดูกันครับว่ามันวัดค่าโอห์มมาได้เท่าไหร่กันบ้าง สังเกตค่านะโอ้สายพันยุ่งเหยิงเดี๋ยวแป๊บนึง ใช้วัดค่าโอห์ม ขึ้นแล้ว ค่าโอห์มของหัว voice ไมโครโฟนตัวนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับวิธีการวัดก็คือเอาไอ้ปลายตรงเนี้ยไปจิ้มนะฮะแล้วก็ดูค่ามัน วัดค่าโอห์มได้ประมาณนี้นะครับแล้วถ้าสลับกันเอาแดงมาวัดฝั่งนี้ล่ะวัดได้ไหม ก็วัดได้เหมือนกันนะฮะทีนี้ไอ้เจ้าหัวไวตัวนี้ค่าโอห์มมันจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นของปลอมของเทียบนะฮะคุณภาพมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่าโอห์มก็จะแกว่งอันนี้อีกตัวหนึ่งนะลองวัดให้ดู อันนี้เป็นหัวไว้ Shure SM58 ของเทียบลองวัดให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งค่ามันก็ไม่นิ่งหรอกฝั่งนี้ได้534 535แล้วถ้าสับกันล่ะ แถวๆนี้534 535 อันนี้คือใช้สำหรับกรณีวัดค่าโอห์มนะครับแล้วถ้าเราใช้วัดถ่านที่มีขั้วบวกขั้วลบล่ะ มาดูซิว่า ถ้าผมวัดถูกขั้วมันจะบอกไหมแล้วถ้าวัดผิดขั้วมันจะร้องหรือเปล่านะฮะแต่ดูแล้วจากวงจรเนี่ยมันไม่มี buzzer นะเพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะร้อง ทีนี้ผมสลับค่ามาที่ค่าตรงนี้นะครับ DCV แล้วมาลองวัดกันดูว่า ไฟมันขึ้นไหมนะฮะถ่านก้อนบน ถ่านก้อนนี้เนี่ย แบตมันจะหมดแล้วนะฮะ ถ้าวัดฝั่งนี้เป็นแบบนี้แล้วถ้าผมวัดสลับฝั่งล่ะ มันจะบอกไหมว่าเป็นค่าลบ บอกนะฮะแสดงว่าหัวมันใช้ได้แต่ว่ามันจะไม่มีเสียงสัญญาณเตือนนะ ถ้าเป็น อันดีๆหน่อยบางทีมันจะมีเสียงค่าเตือนนะตืดว่าแบบผิดฝั่งอะไรอย่างนี้มาเทสให้ดูนะครับว่ามันก็สามารถใช้งานได้แต่โดยมากตัวผมเองตั้งใจเอามาใช้กับพวกหัวไว้นี้มากกว่านะเอามาศึกษาเรื่องของไมโครโฟนที่ผมก็มีรีวิวอยู่บ้างนะฮะส่วนหัวไว้ตัวนี้เพิ่งได้มาฮะยังไม่ได้ลองเปลี่ยนเหมือนกันเอาไว้เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วจะลองเอาคลิปมาเทียบกับของเก่าให้ดูแล้วกันครับก็มารีวิวสั้นๆนะครับกับ Multimeter ตัวนี้นะฮะไม่รู้มันอ่านว่าอะไรเหมือนกันฮะ NENG อ่ะ DT830G นะฮะ Multimeter เป็น Multimeter ที่มีราคาไม่แพงนะแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะถ้าสนใจก็ไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ